สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา Unboxing My Melody รุ่นครบรอบ 50 ปีนะคะ ใน1 box นะคะมี 8 ลาย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าข้างในเป็นยังไง มาแกะกันเลยค่ะ มาดูใกล้ๆกันอีกครั้งนะคะ ตัวกล่องน่ารักมากๆเลย อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ อันนี้เป็นด้านข้างเป็นลายโบน่ารักมาก อันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ครบรอบ 50 ปี My Melody ปี 2025 นะคะ อันนี้เป็นด้านล่าง มาแกะกันค่ะ นี่ค่ะด้านบนนะคะ นี่ด้านหน้านะคะ ตาดาม มาแกะกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นแต่ละกล่องนะคะ นี่มาลุ้นกันว่าจะได้ ลายอะไรนะคะ มีทั้งหมด8ลายไม่ซ้ำกันเนาะ กล่องนี้เบาๆนะคะ เบาเหมือนกันทุกกล่อง กล่องนี้จะแน่นๆหน่อย อันนี้ก็จะเบาๆ อันนี้ก็จะมาหนักขึ้นมานิดนึง อันนี้ก็จะเบาๆ มาดูกล่องแรกกันเลยค่ะ ขอแกะด้านล่างแล้วกันเนาะ โอเค มาแล้วค่ะ ปึ้ง มาลุ้นกันกล่องแรก ตัวอะไรเอ่ย โอ้ กล่องแรกได้น้องเปียโนเลยนะคะ กล่องแรกได้น้องเปียโนเลย นี่ น้องเปียโนน่ารัก แม่ค้า ขอจับหน่อยแล้วกัน น่ารักมากๆนะคะ น้องเปียโน โอเคค่ะ ตัวที่1ผ่านไปนะคะ ไปดูตัวที่2กันค่ะ ตัวที่2ได้แก่ ว้าว น้องเป็นลายกุหลาบนะ น่ารัก ตัวนี้หวานมากเลย ตะมุตะมิ ไปดูกล่องที่3กันค่ะ เป็นลายสกอต น่ารักมากๆค่ะ หวานทุกตัวเลย มาดูกล่องที่ 4 กัน ตัวนี้เป็นลายสตรอเบอรี่ค่ะ น่ารักมาก หวานตะมุตะมิ ไปดูตัวที่ 5 กันค่ะ ปิ้ง แม่เสือสาวค่ะ ว้าว น่ารักมากเลย ไปดูตัวที่ 6 กันค่ะ ปิ้ง ตัวที่ 6 เป็นลายหัวใจ น่ารักมากๆ น้องตะมุตะมิมากเลยตัวนี้ ผ่านไปแล้ว 6 ตัวนะคะ ไปดูตัวที่ 7 กัน เราได้ตัวไหนเราบ้างเอ่ย เราได้แม่เสือสาวแล้ว เราได้ลายสก๊อตแล้ว เราได้ลายหัวใจแล้ว ลายโบเรายังไม่ได้นะคะ ลายโบเรายังไม่ได้ ลายสตรอเบอรี่สีม่วง ยังไม่ได้นะคะ แล้วก็อันนี้เราได้แล้วสตรอเบอรี่ น่าจะเป็นลายโบนะ ที่เรายังไม่ได้ แล้วก็สีม่วงนะคะ มาลุ้นกันค่ะ ปิ้ง สีม่วงมาแล้ว ว้าว น่ารักมากเลย เป็นลายดอกเดซี่นะคะ นี่ น่ารัก น้องไซส์กำลังดีนะคะ ห้อยกระเป๋ากำลังแบบ ไม่ตัวใหญ่เกินไป น่ารัก น่ารัก ห้อยกุญแจบ้านกุญแจรถ กระเป๋าเป้หรือว่ากระเป๋าถือได้ น่ารักตามุตามิสุดๆ มาดูตัวสุดท้ายกันทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นลายหน้ากล่อง มาแกะกันค่ะ ลายหน้ากล่องเนาะ เดี๋ยวขยับน้องตัวนี้นิดนึงจะได้เห็นตัวสุดท้ายเนาะ จริง ตัวหน้ากล่องเลย ตัวนี้ตัวสุดท้าย ว้าว น่ารักจังเลยค่ะ น่ารักมากๆ เซตนี้ ยกให้เป็น number one เลยนะคะ น่ารัก น่ารักสุดๆไปเลย เดี๋ยวเราไปดูลายชัดๆกันนะคะ นี่น้องลายเสือ นี่ลายหัวใจ อันนี้ลายโบ นี่ลายสตรอเบอรี่ ลายสก๊อต ลายกุหลาบ อันนี้น้องเปียโน แล้วก็สีม่วงนะคะ ลายดอกเดซี่น่ารักทุกตัวเลย แล้วก็ยังมีอีก1 box นะคะ เย้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ